ต้องบอกว่าระหว่างที่วิ่งมาราธอนแล้วก็ทำงานของ SCB Academy มาพร้อมๆกัน ผมเชื่อว่ามันสามารถเอาสิ่งที่เราเรียนรู้จากทั้งสองเรื่องนี้ทั้งความผิดพลาดทั้งความสำเร็จมาแลกเปลี่ยนกันได้ตลอดเวลา สวัสดีครับ ผมบิ๊กนะครับวรวัจน์ สุวคนธ์ปัจจุบันดูแล SCB Academy นะครับของธนาคารไทยพาณิชย์แล้วก็เป็นนักวิ่งมาราธอนที่เริ่มต้นเมื่อ 5 ปีที่แล้ว ปัจจุบันก็สามารถจบเมเจอร์มาราธอนทั้ง 6 รายการของโลกได้เมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้วครับ ก็ต้องบอกว่า background ก่อนที่จะมาทำงานทางด้าน HR เนี่ยก็ทำงานเป็นวานิชธนากรนะครับทางด้าน Investment Banking วันหนึ่งก็มีโอกาสที่ได้มาคุยกับทางผู้บริหารของธนาคารไทยพาณิชย์แล้วก็ได้รับโอกาสในการให้เข้ามาทำงานทางด้าน Human Resource ซึ่งก็อยากที่จะเข้ามาเรียนรู้ในเรื่องนี้ณตอนที่ช่วงปลายของการทำงานทางด้าน HR ครับก็เริ่มเข้ามาสนใจเรื่องของการวิ่งนะครับต้องบอกว่าน่าจะได้แรงบันดาลใจจากเรื่องที่พี่โจ้เล่าเรื่องของซิกเว่ที่ให้คนใน DTAC ขึ้นมาวิ่งมาทำอะไรสักอย่างเพื่อให้มันประสบความสำเร็จผมก็เลยคิดว่าอยากจะให้ทีมใน HR เนี่ยลองตั้งเป้าหมายอะไรสักอย่างก็บอกว่าลองเราตั้งเป้าหมายกันว่าจะไปวิ่ง 10K ด้วยกันให้ประสบความสำเร็จก็มีเวลาอยู่2เดือน3เดือนช่วงนั้นก็ต่างคนต่างก็ไปฝึกกันมาแล้วก็บอกว่าลองมาทำดูตอนนั้นก็ไม่ได้ซ้อมอะไรแบบจริงจังนะครับก็แบบซ้อมเล่นๆก็สามารถทำได้ก็ยังวิ่งได้อันนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่เราก็ลุกขึ้นมาแบบพัฒนา ศักยภาพของเราในการวิ่งมาฝึกซ้อมเราอย่างจริงจังเริ่มมีโค้ชเริ่มมีทำเรื่อง weight training มีการดูแลเรื่องอาหารสุขภาพเลยน้ำหนักก็ลดลงมาแบบเยอะๆใช่ไหมสุขภาพก็ดีขึ้นก็กลับมาวิเคราะห์ว่าสิ่งที่มันทำให้เราประสบความสำเร็จได้มันคืออะไรบ้างแล้วผมก็เชื่อว่าไอ้ตรงนี้มันน่าจะเป็นปัจจัยในการที่ช่วยเวลาที่คนต้องการจะพัฒนาศักยภาพตัวเองทักษะใหม่ๆเพื่อสร้างโอกาสในการทำงานใหม่ๆเนี่ยมันก็น่าใช้เรื่องเดียวกันได้คือการที่เราต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนว่าเรากำลังทำเรื่องนี้เพราะอะไรแล้วเป้าหมายมันก็จะต้องท้าทายในระดับหนึ่งแต่ว่าเชื่อว่าเราทำสำเร็จได้นะครับ วิ่งมาราธอนเนี่ยที่ผมรู้สึกว่ามันทำให้เรามีวินัยทำให้เราไปสนใจในการพัฒนาทักษะอะไรใหม่ๆของเราที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยมันเกิดจากการที่เราตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนว่าเราต้องการทำอะไรให้สำเร็จและเป้าหมายนั้นเป็นเป้าหมายที่มันมีความท้าทายนะครับแล้วรู้สึกว่าเรามันทำให้มันเกิดแรงกระตุ้นว่าเราอยากจะทำให้มันสำเร็จให้ได้นะครับ การเรียนรู้มันต้องอาศัยตัวช่วยหลายๆตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ expert ต่างๆการวิ่งก็เช่นเดียวกันที่เราต้องมีโค้ชการเรียนรู้ก็เช่นเดียวกันผมก็เชื่อว่ามันต้องมีโค้ชต้องมี mentor คือมีคนที่เขามีประสบการณ์ที่เขาเคยลองผิดลองถูกมาแล้วมาให้คำแนะนำให้คำปรึกษาเราคอยกระตุ้นให้เราเกิดวิธีการคิดใหม่ๆวิธีการเรียนรู้ในรูปแบบใหม่ๆการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆมันก็มีบางครั้งเราต้องไปเรียนทักษะเองเหมือนกันอย่างเช่นการวิ่งเราจะต้องไปเรียนเรื่องการดูแลเรื่องอาหารเรื่องโภชนาการเราสามารถไปค้นคว้าได้เช่นเดียวกันการสร้างทักษะมันก็ต้องการให้เรามีแรงกระตุ้นมีแรงจูงใจในการไปศึกษาค้นคว้าไม่ว่ามันความรู้มันมีอยู่เต็มไปหมดในปัจจุบันนะครับ ดึงมันมาแล้วเอามาใช้ให้เป็นประโยชน์ก็เช่นเดียวกันนะเพราะถ้าเราทำได้หนึ่งทักษะที่เราสามารถเอาไปใช้งานได้จริงๆจนมันสร้างคุณค่าให้กับตัวเองและกับองค์กรได้มันก็จะเกิดเป็นกำลังใจให้เราอยากจะพัฒนาทักษะต่อๆไปที่มันอาจจะมีความยากมากขึ้นมีความซับซ้อนมากขึ้นแต่วันหนึ่งเราอาจจะไปทำงานในอาชีพใหม่ๆที่มันกำลังเกิดขึ้นในอนาคตได้ด้วยผมเชื่อว่าอันนี้มันเป็นลูปที่มันจะต้องทำให้มันเกิดขึ้นตั้งแต่แรกแล้วก็ทำให้มันดำเนินต่อไปจนกลายเป็นวิถีชีวิตปกติของเราครับ ซึ่งบอกว่าเราอยากจะส่งเสริมทักษะด้านดิจิทัลให้คนไทยโดยเฉพาะเรื่องนี้คือเรื่อง Data Analytics นะครับซึ่งดีป้าก็มีโจทย์มาให้เราบอกว่าอยากจะให้ช่วยทำเรื่องนี้ให้กับนักศึกษาที่กำลังเรียนอยู่ในรั้วมหาวิทยาลัยให้มีทักษะนี้ก่อนที่เขาจะจบออกมาเราก็ตั้งเป้าไว้ที่ประมาณ 400-500 คนนะครับปรากฏว่ามีคนสมัคร 5,000 กว่าคนนะครับแล้วก็เราต้องรีบปิดรับสมัครอันนี้ไม่ได้บอกว่าเป็นความสามารถแต่ว่าบอกว่ามันมีความต้องการอยู่ในตลาดจริงๆที่อยากจะ up skill ตัวเองเรื่องนี้นะครับพอเราได้โจทย์มาว่ามันจำนวนคนเยอะมันกลายเป็นเริ่มสเกลแล้วคือมันต้องเป็นแบบเรียนสามารถเรียนได้ทุกที่ทุกเวลาใช่ไหมครับแต่ว่าทำยังไงให้มันยัง effective เหมือนกับการเรียน 40-50 คนในห้องเรียนสิ่งที่เราทำในเรื่องนี้คือมันเป็นแพลตฟอร์มที่เขาไปเรียนเมื่อไหร่ก็ได้แต่มีกำหนดการชัดเจนว่าพอเรียนจบแล้วต้องทำการบ้านแล้วมีกำหนดการว่าการบ้านต้องส่งเมื่อไหร่แล้วการบ้านเนี่ยก็จะมีเหมือนกับผู้ช่วยครู teacher assistant นะครับคอยตรวจแล้วก็ให้ feedback ตลอดนะครับแล้วก็มีการสร้าง community ขึ้นมานี่เป็นอีกอันนึงที่สำคัญที่ผมบอกเมื่อกี้คือว่าสร้าง community ของคนเรียน 3,000 กว่าคนเนี่ยมีแพลตฟอร์มให้เขาได้สามารถแลกเปลี่ยนพูดคุยกันและให้กำลังใจกัน เพราะบางคนแบบมีความตั้งใจมากเรียนเสร็จก่อนก็กลับมาโพสต์บอกเพื่อนๆว่าเฮ้ยตอนนี้เสร็จแล้วนะไม่ได้ยากอย่างที่คิดคนอื่นก็เห็นเพื่อนทำแล้วก็มีกำลังใจแล้วบางคนติดอะไรก็ไปคุยกันในนั้นบางที teacher assistant ไม่ว่างเขาก็ยังสามารถถามเพื่อนให้กำลังใจนะไปค้นตรงนู้นดูไปเปิดตรงนี้ดูสรุปสุดท้ายเนี่ยด้วยวิธีการแบบนี้มันสามารถ work ได้ในระดับหนึ่งแล้วก็มีคนจบเกือบ 50% ก็คือเกือบประมาณ 1,500 คนครับสุดท้ายเราก็จะเอาไอ้โปรแกรมนี้กลับมาใช้ในองค์กรได้เหมือนกันคือมันไม่จำเป็นต้องบอกว่าทำในองค์กรสำเร็จเสร็จแล้วออกไปทำให้คนข้างนอกบางครั้งเราไปทำให้คนข้างนอกประสบความสำเร็จเรียนรู้กันมาแล้วก็เอามาปรับใช้กับองค์กรแน่นอนมันก็ต้องมีการปรับบ้างมีการประยุกต์แต่ว่าเราก็ได้เรียนสิ่งสำคัญสำคัญเหล่านี้เอามาใช้ให้เป็นประโยชน์ การมาทำงานในเรื่องของคนเนี่ยมันลงมาที่ระดับ individual มันลงมาที่ระดับรายบุคคลแล้ว มันยังสามารถเข้าไปมีส่วนในการทำให้ชีวิตของคนแต่ละคนเนี่ยมันมีชีวิตที่ดีขึ้นมีศักยภาพเขาสามารถได้มีโอกาสในการค้นพบศักยภาพของเขาแล้วก็เอาศักยภาพนั้นออกมาใช้หรือแม้กระทั่งพัฒนาศักยภาพต่อไปเพื่อสร้างคุณค่าให้กับตัวเองมันรู้สึกว่ามันเป็นการทำงานที่มัน Fulfill ครับกับ เป้าหมายในชีวิตของผม แล้วก็รู้สึกว่ามันมีความสุขกับการทุกวันที่ทำงาน เรารู้สึกว่ามีความสุข เรารู้สึกว่าเราได้มีส่วนทำให้ คน มีชีวิตที่ดีขึ้น มีศักยภาพที่เข้มแข็งมากขึ้น แล้วเขามีสามารถสร้างโอกาส สร้างงานของเขาได้ในโลกของอนาคต ซึ่งผมว่ามันไม่ได้ impact เฉพาะตัวเขานะ มัน impact คนรอบข้างเขาคนในครอบครัวคนที่เขาอยู่ในสังคมเขา ผมก็เลยคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมากๆของประเทศและเป็นรากฐานที่สำคัญที่เราจะเดินไปต่ออย่างยั่งยืนในอนาคตครับ